สวัสดีครับกับช่องอีสานฟู้ดแลนด์นะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันนะครับพอดีมีอาการเจ็บป่วยนิดหน่อยนะครับ เป็นไข้หวัดใหญ่แล้วก็ มาเป็นที่คุณคุณย่าด้วยนะครับก็มีอาการหนาวสั่นหน่อยเนาะ วันนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับจะกลับมาลงคลิปเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการทำอาหารช่วงที่พ่อผมรักษาตัวนะครับเป็นการทำต้มยำเม ต้มยำเมนูแบบ อีสานนะครับก็คือการทำต้มยำขาหมูแบบ รสจัดจ้านหน่อยนะครับใส่ทั้งพริกขี้หนูสวนแล้วก็พริกแห้งนะครับนี่ครับวัตถุดิบนะครับ ก็มีขาหมูหนึ่งขานะครับขาไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกขี้หนูสวนพริกแห้ง มะนาวนะครับหอมแดงพวกนี้ครับ นี่ครับขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะนำขาหมูที่ว่าผมให้ร้านสับให้นะครับมันจะชิ้นใหญ่หน่อยเนาะ ก็จะเอามาสับให้มันชิ้นเล็กพอดีคำนะครับ ก็พอดีผมก็จะทำงานที่ร้านแห่งนี้นะครับ ที่ผมทำงานอยู่ปัจจุบันนะครับอีกสักเดือนนะครับแล้วก็ว่าจะลงทุนขายอาหารอีสานเนาะ ก็ลองทำดูก่อนนะครับถ้าว่า ขายได้ไม่ได้ยังไงค่อยมาประเมินแล้วก็ จะกลับมาทบทวนตัวเองแล้วก็จะ หาอาชีพอื่นๆทำนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีการถ่ายกับข้าวสลับ สลับไปนะครับ มีทั้งอาหารอีสานอาหารไทยอาหารจีนพวกนี้ครับ ก็พอดีก็อยากทำคอนเทนต์อื่นๆนะครับพอดีร่างกายผมไม่ค่อยพร้อมนะครับ ก็เจ็บป่วยมาหลายวันนะครับเพราะว่าปกติแล้วผมจะไม่ค่อยเป็นไข้เป็นอะไรนะครับ สองสามปีนี่ครับจะเป็นจะเป็นสักครั้งหนึ่งเนาะ พอมันได้เป็นไข้มันก็ ก็ทรุดนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงเท่าไหร่นะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการพักฟื้นนะครับ ของผมจะใช้เป็นขาหน้านะครับขาไม่ค่อยใหญ่นะครับ นี่ครับดูตามภาพเลยนะครับ เอาลูก เอาละ เอาปึ๊บ นี่ครับพอเราสับขาหมูได้พอชิ้นพอดีนะครับเราก็ จะนำขาหมูไปล้างน้ำก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาตั้งน้ำนะครับ พอดีผมได้มีอุปกรณ์ในครัวนะครับ ที่ซื้อเก็บไว้นะครับ เพราะว่า เวลาที่เราถ่ายอาหารหรือว่าเราทำกินนะครับ มันจะสะดวกนะครับ ผมจะซื้อหม้อซื้อเตาแก๊สเนี่ยครับเอาไว้ทำกับข้าวโดยเฉพาะเลยนะครับ นะครับ พอเราใส่น้ำเราก็ตัดเกลือไปหน่อยเนาะ ก็ทำแบบต้มยำทั่วๆไปครับ พื้นๆนะครับ มันอยู่ที่การปรุงนะครับ ถ้าเราปรุงให้อร่อยมันก็อร่อยนะครับ นี่ครับผมก็จะเอารากผักชีเนี่ยครับบุบหน่อยเนาะ เพื่อความหอมของขาหมูนะครับ ผมจะทุบรากผักชีแล้วก็ใส่ไปในหม้อต้ม แล้วก็จะมีพวกข่าตะไคร้เนี่ยครับ ง่ายๆครับ การทำ ข่าตะไคร้พวกนี้จะหั่นเป็นแว่นก็ได้นะครับ หั่นเป็นเฉียงๆก็ได้ หรือว่าจะมาทำแบบผมก็ได้นะครับ แต่ผมชอบแบบสไตล์บ้านๆนะครับ ก็คือเอาตะไคร้ทั้งต้นมา มาบุบให้แตกๆแล้วก็หั่นเป็นท่อนเลยนะครับ ง่ายๆครับ ใส่ข่าตะไคร้นี่ครับ รากผักชี ใบมะกรูด หอมแดงนะครับ พอดีก็อยากจะทำคอนเทนต์อื่นนะครับ ที่ว่า นอกเหนือจากกับข้าวนะฮะ แต่ก็ยังคิดไม่ออกครับว่าจะทำอะไรนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ช่อง YouTube มันก็มีหลากหลายแนวนะครับ ที่ให้เราได้เลือกดูนะครับ ก็ไม่ได้จะไปแข่งกับใครนะครับ เราทำเพราะว่าหนึ่งใจมันรักนะครับ สองนะครับ เราก็อยากมีรายได้เสริมเพื่อที่ว่าจะนำทุนไป ไปค้าขายนะครับ คือผมต้องแจ้งว่าผมจะทำที่นี่ประมาณสักไม่ถึงเดือนแล้วนะครับ เพราะว่าจะไปลงทุนค้าขาย อาหารดู ลองดูสักตั้งนะครับ เพราะว่าผมก็เคย เปิดร้านอาหารมาก่อนนะครับ แล้วก็ ล้มละลายไปนะครับ แล้วก็กลับมาตั้งหลักใช้หนี้ใช้สินเขาจนหมด แล้วผมก็มาเนี่ยครับ มาทำเป็นลูกจ้างเขานะครับ ก็ยังวนเวียนอยู่ในสายอาหารนะครับ ก็ไม่ได้ไปทำอาชีพอย่างอื่นนะฮะ ซึ่งการที่เราจะทำร้านอาหารนะครับ เราก็ต้องรู้รู้จุดยืนของตัวเองนะครับ ว่าเราชอบทางนี้ไหม ถ้าว่าเราไม่ได้ชอบมีความสามารถด้านนี้เราทำเราก็ฝืนตัวเองนะครับ แต่เราชอบทำกับข้าวอยู่แล้วนะครับ เรารักอาชีพนี้อยู่แล้ว แล้วเราก็ทำช่อง YouTube เกี่ยวกับอาหารอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะนำไปต่อยอดสร้างอาชีพ สร้างอนาคตให้ตัวเองได้นะครับ ถ้าเราไม่ทำตอนนี้ผมก็ไม่รู้จะทำตอนไหนแล้วครับ เพราะว่าอายุเริ่มมากขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็อายุสาม สามสิบเจ็ดปีแล้วนะครับ ย่างใกล้เลขสี่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะรอให้เราแก่ตัวมากกว่านี้นะครับ เราก็จะไม่มีเรี่ยวแรงนะครับ ก็ลูกผมตอนนี้ก็สามขวบนะครับหนึ่งคนแล้วครับ แล้วก็อยู่ในท้องของภรรยาผมอีกหนึ่งคนนะครับ ที่ว่าก็กำหนดใกล้คลอดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เจ็ดเดือนแล้วนะฮะ ผมจำเป็นจะต้องออกไปดิ้นรนสร้างตัวเองแล้วก็สร้างอาชีพ ไม่งั้นคนที่ลำบากก็คือคนข้างหลังนะครับ ถ้าผมล้มป่วยหรือว่าเป็นอะไรขึ้นมานะฮะ ก็ต้องชี้แจงกันนิดหนึ่งนะครับ พอดีอาจจะมีบางช่วงที่หายไปนะครับ เนี่ยครับ พอน้ำมันเริ่มเดือดนะครับ เราก็นำขาหมูที่เราเราสับไว้แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับ ให้มันถูกสุขลักษณะอนามัยนิดหนึ่งเนาะ จากนั้นนะครับ เราก็รอให้น้ำมันเดือด แล้วก็จะตักฟองฟองของขาหมูเนี่ยครับ ฟองผมเรียกว่าฟองคาวนะครับ ออก เพื่อให้น้ำมันใสนะครับ แล้วก็จะไม่มีกลิ่นนะฮะนี่ครับ แล้วก็ใส่ชูรสใส่น้ำปลานะครับ ปกติเลยนะครับ ชูรสไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าว่าคนไม่กินนะฮะ เพราะว่ามันจะมีความหวานความหอมของผลสมุนไพรอะไรอยู่แล้วนะฮะ พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดต้นหอมผักชีพวกนี้ครับ นี่ครับเพื่อให้ความเข้มข้นของน้ำต้มยำเนี่ยครับ ผมจะใส่ใส่มะขามเปียกไปด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเราบีบน้ำมะนาวใส่เราก็จะไม่ใช้มะนาวเยอะนะครับ จะช่วยให้เราประหยัดไปด้วยนะฮะ ถ้าใครไม่มีมะนาวเนี่ยครับ ก็ใส่น้ำใส่น้ำมะขามเปียกหรือว่ามะขามเปียกก็ได้นะครับ ใส่ไปในหม้อเลยนะครับ กะเอาตามความชอบเลยนะครับ ชอบเปรี้ยวหน่อยก็ใส่เยอะหน่อย นี่นะครับ หลังจากผ่านไปประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะฮะขาหมูผมก็เริ่มเปื่อยแล้วนะครับ ผมก็จะมาเตรียม มาหั่นผักชีฝรั่งต้นหอม แล้วก็ผักชีไทยนะครับ แล้วก็เตรียมปาดมะนาวเนี่ยครับ ก็จะนำพริกขี้หนูสวนเนี่ยครับไปบุบให้แตกๆแล้วก็โรยหน้านะครับ ก็จะเป็นการ เสร็จพิธีแล้วนะครับ เสร็จการปรุงแล้วนะฮะใกล้แล้วนะครับ เรื่องของการทำอาหารมันก็ไม่ยากครับ สมัยนี้มันเทคโนโลยีมันเจริญขึ้นนะฮะ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ เราต้องไปซื้อหนังสือหรือว่าต้องอาศัยประสบการณ์ส่วนตัวที่เราเคยทำเคยประกอบอาหารมานะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวนี้เราก็หาดูได้ผ่านทางโซเชียล ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Twitter ไลน์ มีหมดนะครับ หรือแม้แต่ในเว็บไซต์พวกนี้มันก็มีพวกเว็บอาหารอยู่แล้วนะครับ เราอยากทำอาหารชนิดไหนของใต้เหนืออีสานเนี่ยครับ หรือว่าจะเป็นอาหารฝรั่งอาหารต่างประเทศอาหารจีนเนี่ยครับ มันมีหมดนะครับใน YouTube ถ้าจะให้สะดวกนะครับ เราก็ต้องเลือกทำอาหารที่ว่า เรามีวัตถุดิบ ที่อยู่ในพื้นที่ท้องถิ่นนะครับ ท้องถิ่นเรามีอะไรเราก็ทำสิ่งนั้นนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปทำเหมือนใครนะครับ หา หาวัตถุดิบง่ายๆตามท้องถิ่นเนี่ยครับ พวกผัก เครื่องปรุงหรือว่าพวกประเภทเนื้อสัตว์หมูเห็ดเป็ดไก่หรือว่าแม้แต่พวกปลาเนี่ยครับ ลองเอาชิ้นไหนอะลูก นี่เหรอ พ่อให้น้องระวังระวังล้มใส่หม้อลูกออกไปก่อน เดี๋ยว อันนี้ผมจะยังไม่ปรุงนะครับ จะเอาตักให้ลูกสาวก่อนนะครับ ของลูกสาวผมจะไม่ใส่พริกนะฮะ ของเด็กนะครับ เด็กสามขวบจะจะแบ่งไว้ให้ลูกก่อน แล้วผมจะถึงจะใส่พริกขี้หนูสวน แล้วก็น้ำมะนาวทีหลังนะครับ นี่นะครับ พอผม เริ่มได้ที่ผมก็จะบุบพริกขี้หนูให้แตกนะครับ แล้วก็สับนิดหน่อย เพื่อให้ความเผ็ดของพริกออกมาเยอะๆนะฮะ นี่ครับ แล้วก็พริกขี้หนูใส่ลงไปในหม้อเลยนะครับ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรเยอะนะครับ แล้วก็ปาดมะนาวบีบใส่ตามความชอบนะครับ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะนะครับ ไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่นะครับ ก็พยายามจะหาอาหารใหม่ๆนะครับ หรือว่าการคิดคอนเทนต์ทำกับข้าวนะครับ ก็จะพยายามลงคลิปให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าผมไม่ป่วยหรือว่าไม่มีธุระอันใดนะครับ ก็จะมาทำอาหารลง YouTube ก็ว่าจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นด้วยนะครับ ทำคอนเทนต์ใหม่ๆนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe สั่นกระดิ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ แล้วก็ยังเข้ามาดูนะครับ เพราะว่าผมยอมรับว่าช่วงนี้ยอดวิวก็น้อยลงนะครับ เพราะว่า ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ เราก็ทำคลิปไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับ ผมข้อนี้ผมยอมรับนะครับ เพราะว่าปัญหาด้านการงานสุขภาพด้วยอะไรด้วยนะฮะ เด็กอย่างนะครับ ภรรยาผมก็ท้องก็ต้องดูแลลูกดูแลภรรยานะครับ แล้วก็ต้องทำงานด้วยมันหลายๆอย่างนะฮะ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับที่เข้ามาชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ